อันนี้คือเลิศกว่าเมื่อกี้เลยจ้า แบบเลิศเลอเพอร์เฟกต์แฮงพี่น้อง พุ้นน่ะ งามงาม อันนี้คือแบบสวยกำลังกินกำลังเก็บเลยจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ ป๊าดแนมมากคือก็มันบ่ค่อยมี สวัสดีจ้า มาลุยกันต่อเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ฝนตกกะบ่หวั่นกะบ่ย้านเด้อจ้าเด้อ นี่ ฝั่งนี่ที่มาดามบอกเมื่อกี้เนี่ยจ้ะ ว่าเดี๋ยวเฮามาเอาฝั่งนี่กันต่อ นี่จ้ะ กะหลายกะเต็มอยู่เนาะ นี่ เยอะเหมือนกันจ้ะ นี่ อุ้ย เบิ่งเขาเจ้าขุดลงไปนี่ นี่ เขาเจ้าขุดลงไปนี่ นี่ นี่จ้า อันนี้คือลูกหอยนะจ๊ะ เลือกเก็บเอาเนาะจ้ะเนาะ แพทว่าอันเมื่อกี้ตอนแพทเอาผักไปเก็บ มันมีผู้เฒ่าสองคนขี่รถมา เพิ่นแนมแนมแล้วก็ชะลอรถ คือกันกับลาวสิอยากสิถาม คือกันกับเพิ่นสงสัย แต่เพิ่นก็บ่ถามแหมพี่น้อง แล้วเพิ่นก็แนมเบิ่งในกะต่าแพท เพิ่นก็ขับรถช้าๆ แล้วเพิ่นก็แนมเบิ่งอันกองผักเนี่ย แพทเลยถามแฟนแพท แพทเลยว่า มันบ่แม่นของเพิ่นดอกเนาะ แฟนแพทว่าบ่ ผู้เฒ่าเพิ่นก็อาจสิว่า มันเก็บอีหยัง นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ เห็นบ่ นี่ คันคลิปเนี่ย นี่เต็มอยู่พี่น้อง เห็นบ่ คลิปเนี่ย ถ้ามันสั้นก็แสดงว่าแพทมี บู๊ มันก็บ่สั้นแหละ มันสิได้เก็บหลาย อู้ อันนี้ใหญ่กว่าเมื่อกี้พี่น้อง อันนี้คือเลิศกว่าเมื่อกี้เลยจ้า แบบเลิศเลอเพอร์เฟกต์แฮงพี่น้อง พุ้นน่ะ งามงาม อันนี้คือแบบสวยกำลังกินกำลังเก็บเลยจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ ป๊าดแนมมากคือก็มันบ่ค่อยมี แต่ที่ไหนได้นะคะ เต็มเลยจ้ะ หลายแบบงามแฮง นี่ อุ้ย ลุยเลยจ้ะ ลุยเลย ทางนี้มันพันได้ใหญ่ นี่ แต่ว่าริมนี่นี่ใหญ่เบิดแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ป๊าด มาเก็บส่วนบนก่อนนะคะ แล้วค่อยเก็บส่วนล่างเนาะ พุ้นน่ะ ยาว งามไปฮอดพุ้นเลยจ้ะ อุ๊ย สวยมากค่ะพี่น้องค่ะ งามงามงาม ไป ฟ้าวเก็บมาดามเจ้าอย่าเว้ามากทำเพลง เพราะว่าหยัง กล้องเปียก อันโทรศัพท์สิพัง ใส่โทรศัพท์แล้วก็ขากันสั่นมันถืกน้ำบ่ค่อยได้จ้ะพี่น้องจ๋า ทีแรกกำลังสิบอก กำลังสิอธิบายพ่อแม่พี่น้องว่า ถ้ามันมีหน่อยก็แสดงว่าคลิปสั้น มันก็สิได้เก็บหลายเติบอยู่นั่นล่ะนี่ งาม ตัวนี้นี่งามกว่าเมื่อกี้อีก งามกว่าฝั่งนั่น เพีย เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาเจ้าเบิ่งเด้อ เนี่ย เห็นบ่ เนี่ย สวยมาก เด็ดแบบฟินเลยจ้ะ สวย กำลังอวบๆ สวยๆ เลยค่ะ สุดยอด นี่ นี่จ้ะ ผู้เฒ่าเพิ่นก็อยากสิถามล่ะมั้ง จักว่าสิอยากถามหรือสิอยากด่าล่ะ ถ้าด่าข้อยก็สิถามเลยล่ะ แม่นของเจ้าอยู่บ่ <laughs> ถ้าแม่นของเจ้าข้อยขอโทษ มันบ่แม่นดอกพี่น้อง มันข้างทางอันนี้ <laughs> ข้างทางหม่องรัฐบาลเขามาจกดินเนาะจ้ะเนาะ อย่างหนึ่งเจ้าสิหวงไปหยังล่ะตัวนี้ แพทบ่ย้านเด้อพี่น้อง คันเขาถามแพทสิบอกทันทีเลย แล้วก็ถ้าแพทผิด ถ้าไปเก็บของที่เพิ่นหวง แพทก็สิขอโทษ แค่นั้นล่ะจบ <laughs> เพราะว่าทุกครั้งเห็นบ่ที่แพทไปเจอของที่มันคิด แต่ของคิดว่า โอ้ มันมีอยู่หม่องหนึ่งที่แพทไปเก็บ สิไปเก็บ ลงไปแล้ว โอ้ย บ่เอาดอกแพทว่า มันสงสัยมันสิเป็นของเขาเจ้า บ่กล้าเก็บ อยากเจอเจ้าของเขา อยากขอ อยากถาม ว่าเฮาน่ะเก็บได้บ่จั่งซี้นะ แพทน่ะเป็นเด้อพี่น้อง เพราะว่าขอเขามันดีกว่าเนาะ มันบ่เป็นการลักขโมยอะนะ แต่ว่าถ้าสุดวิสัยอีหลี ลางเทื่อเฮาบ่เห็นเจ้าของแล้วก็เป็น คือหม่องแพทไปเก็บผักกวางตุ้ง ที่ว่ามันขึ้นเป็นตอเก่าน่ะ จั่งซั้นน่ะ ก็เก็บ พ่อใหญ่นั่นลาวเฮ็ดงานอยู่หั่น นั่น ถ้าพ่อใหญ่ใกล้ๆน่ะ เป็นตาเป็นเจ้าของอยู่ เป็นตามาด่าข้อยอยู่ เป็นตามาว่า เจ้าเฮ็ดหยังนั่น เก็บบ่ได้เด้อ เก็บบ่ได้ข้อยก็สิหนี บ่ได้เพิ่น มาดามเว้าเองเออเองเบิดซุอย่างเด้อพี่น้องเด้อ เว้าเป็นคัก <laughs> มีเพื่อนๆที่อยู่เดนมาร์ก ที่เคยอยู่นำกันกับแพท เพิ่นว่า เอ้า แต่กี้แพทคือเป็นคนบ่ได้เว้าดู แบบบ่ได้เว้าแบบ เบิ่งในคลิปคือเป็นแต่คนเว้าแบบ คือเว้าเป็นคักแท้ แพทเลยว่าบ่ฮู้คือกัน คือว่าคนเฮามันเว้าแล้วก็สาธยายไปเรื่อยๆ มันเว้าไปเองเด้อพี่น้อง เว้าไปเองอีหลีจ้ะ เว้าไปแล้ว งามงาม มันก็ธรรมดาแหละ การที่เฮาเก็บมันก็ต้องอธิบายไปนำเนาะ โอ้ย เมื่อวานก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานนะจ๊ะ โอ้ย สุดยอดพี่น้องจ๋า ฉ่ำมากค่ะ ฉ่ำ ฉ่ำจริง โอ้ ฉ่ำคักพี่น้องเอ้ย สุดยอดจ้ะ อุ้ย งามงามพี่น้อง มื้อนี้ข้อยจัดเต็มอีหลีจ้ะ โอ้ย ฟินแฮง เจ้าเบิ่ง อาด ฟินแฮง นี่คือเหี่ยวขึ้นมาแล้วลักษณะนี้เด้อพี่น้อง ความเดิมจากตอนที่แล้วนี่ ถ้ามันเหี่ยวขึ้นมาหน่อยนึงมันก็สิแนมเห็นยอดเห็นบ่ ป๊าด ฟินสุดยอดเลย นี่ เด็ดเอา เด็ดเอา สุดยอดอีหลี มีแต่เพิ่นนี่ล่ะ มีแต่ผักเสี้ยนนี่ล่ะจ้ะ เต็มเลย ยอดหลายหลาย แฟนแพทว่า <laughs> แฟนแพทลาวว่า บ่แม่นเขาย้านเธอติ ว่าซั่น <laughs> เลยว่าสิมาย้านฉันเฮ็ดหยัง ฉันออกจะสวย เว้าเล่นกันพี่น้อง แฟนลาวเว้าหยอก เขาย้านเธอแท้ๆ ล่ะ เขาบ่ย้านฉันดอก ฉันงามขนาดนี้ อย่าบีบแตรใส่ข่อยเด้อ ขับรถมา ข่อยสิตกใจเด้ <laughs> ห้ามบีบแตรใส่กันนะ เดี๋ยวกันจะตกใจนะจ๊ะ ปาด จัดเต็ม จัดหนักจัดเต็ม แล้วก็เป็นหยังคือมาเอากะต่าน้อยๆ มาแท้ดอก เงือดตะของคือกันเด้อ ชอบมาก เอาตะกร้าเล็กๆ มาเนี่ย แต่ว่าคันสิถามว่าอันสะอาดสะอ้านที่มาดามมาเว้าถึงอะ สะอาดสะอ้านจากหมาเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง จากหมา แต่ว่ากะมลพิษน่ะมีอยู่ เพราะว่ารถมันแล่นผ่านจ้ะ ก็บ่ได้สะอาดสะอ้าน 100 เปอร์เซ็นต์ดอก แต่ว่าปลอดภัยจากเยี่ยวหมา <laughs> ที่มาดามว่าสะอาดสะอ้านนะ โอ้ย มันบ่พี่น้องหมู่เจ้า ฟินบ่จ้า ฟินนำมาดามบ่คะ ฟินไหมจ๊ะ <laughs> ยิ่งเก็บยิ่งสวยนะจ๊ะ นี่ คุณนะ คุณนะ เบ้ย นี่คือผักสวยของแท้ กำลังสวย กำลังอ่อน นี่ของแซ่บเด้อพี่น้อง ของดีเด้อนี่ อันนี้คือกระเทียมว่าอร่อย ชิดซ้ายเด้อจ้ะเด้อ อันนี้คือคั้นส้มเนี่ย อร่อยกว่ากระเทียมนะจ๊ะ อร่อยกว่ากระเทียมป่านะจ๊ะ นี่ ของแซ่บนี่ แซ่บจริงอะไรจริง การันตีได้เลยว่าแซ่บ นี่ ป๊าด สองคลิปข่อยบ่พอแท้ ข่อยสิลงไปเอาอัน เอาริมบนก่อน ริมล่างค่อยว่ากันเนาะ ป๊าด เอาตัวนี้นำ เสียดายนี่ กำลังงามๆ นี่ ต้องขอบคุณคุณแฟนเด้อ เพิ่นจัดให้นี่ ขอบคุณลาว โอ้ย ผู้เจ้าเบิ่ง นี่แหม โอ้ย ลำเพิ่นนี่ยอด อวบมากจ้ะ นี่ อันนี้คืออวบจริงอะไรจริง นี่ นี่ อวบมากค่ะ อวบ อวบ นะคะ นี่ นี่ เออ อวบคัก นะพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้โห โอ้ย พี่น้อง <laughs> ฟินแฮง มาดามฟินจ้ะ นี่ อันนี้เอาไว้ เพื่อเฮาได้มาเก็บเที่ยวหน้านะคะ ข้อยสิเก็บกองไว้นี่ล่ะ หล่นก็ซ่าง ข้อยสิเอากลับบ้านให้เบิด ข้อยสิบอกแฟนข้อยว่าถอยรถมาเอาทีหลัง ของแซ่บ ของแซ่บเราต้องจัดเต็มนะจ๊ะ ของแซ่บ โอ้ย เบิ่งลำนี่คุณนะ ที่เหลือก็จ่งไว้ เป็นไดพี่น้องจ๋า ม่วนบ่จ้า หวังว่าพ่อแม่พี่น้องสิมีความสุขในการรับชมคลิปวิดีโอนะจ๊ะ โอ้ นั่นน่ะ ข่อยสิมื่น สิพาหมู่เจ้ามื่นเขา ภูเขาอันน้อยนิด เออ แถบนี้ดีเนาะ รถบ่ค่อยแล่นนะพี่น้อง ตั้งแต่มานี่รถแล่นพันได้พอห้าคันอยู่แหม สุดเจ๋งเลย แบบเยี่ยมมาก เยี่ยมยอดเลย กำลังเหี่ยวตัวนี้ ให้แนมเบิ่งเด้อ คล้ายๆ ว่าพี่น้อง แพทย์สิอธิบายให้ฟัง แพทย์คิดว่าน่าจะมีตัวผู้กับตัวเมียเด้อจ้ะเด้อ อันตัวผู้น่ะอาจจะเป็นต้นน้อยๆ มันสิมีลำใหญ่กับลำน้อย แล้วก็ลำที่ใหญ่ๆ ส่วนมากมันสิเขียวเข้ม แต่ว่าลำน้อยสิมีเนี่ย สีน้ำตาลออกม่วงๆ อมชมพูหน่อยๆ แหม สีเปลือกบักขามน่ะแหมพี่น้อง แพทย์บ่รู้เด้อ อันนี้คิดเอาเอง เพราะมันสิมีชนิดใหญ่กับชนิดน้อยนะ หรือว่ามันสิเป็นตัวผู้ตัวเมียบ่ อันนี้สันนิษฐานเอาซื่อๆ เด้อพี่น้อง อันนี้ไม่ได้นี่ แต่ว่าคิดเอาเอง อาจจะเป็นเนาะพี่น้องเนาะ ว่าซั่น อาจจะเป็นไปได้ หรือว่ามันสิมีสองสายพันธุ์บ่ สังเกตบ่ ลางเทื่อมันสิเป็นต้นเขียวๆ ใหญ่ๆ เลยพี่น้อง แบบเขียวเข้มเลยอะ หรือว่าที่เพิ่นใหญ่ขึ้นมาแล้วเพิ่นเลยเป็นสีนั่นบ่ หรือจั่งใด อันนี้ก็คิดสันนิษฐานเอาไปเนาะจ้ะเนาะ งามจริงอะไรจริง โอ้ย อ่อนซ้อนเด้ จะแม่นสามีข่อยลาวดีค่ะพี่น้อง ลาวเอาข่อยมาปล่อยใส่ดงผัก <laughs> คือกันกับปล่อยงัวปล่อยควายลงใส่ท่งหญ้าท่ง <laughs> นี่เห็นบ่ เพิ่นสิเป็นรากจั่งซี้ เพิ่นสิเป็นเถา แล้วก็เป็นเครือพี่น้อง ทีแรกเป็นเครือเป็นเถา แล้วก็สิขึ้นมาจั่งซี้เนี่ย ปล่อยงัวน้อย งัวน้อยลงตะกร้า <laughs> เปรียบกับของเป็นงัวน้อยเด้อบัดนี้ ปล่อยงัวน้อยลงตะกร้า กินข้าวเขาเจ้า เด็ดมันมากค่ะ ผักเสี้ยนฝรั่งของแซ่บนะจ๊ะ อยากให้ได้ชิมทุกคน อุ้ย เม็ดมีพ่อแม่พี่น้อง ต้องถามแฟนคลับ MADAM HED เด้อ ที่ได้กันไปแล้วน่ะ ปลูกมันขึ้นไหม กรุณาแจ้งด้วย ค่ะ มันบ่ขึ้นข่อยสิบ่เอาไป เพราะว่ามีพ่อแม่พี่น้องอยากได้เม็ดผักนั่นเม็ดผักนี่ เอาไปให้แล้ว แต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันขึ้นหรือบ่ขึ้น แต่ว่าเม็ดผักฟันสิงโตอะ ขึ้นอยู่จ้ะพี่น้อง มันเป็นพืชที่ขึ้นง่าย แต่ว่าก็บ่ได้งาม คือกันก็อยู่นี่ แต่ว่าแพทเอาเม็ดผักเสี้ยน แล้วก็ผักกวางตุ้งฝรั่ง แล้วก็คะน้าฝรั่ง ไปบ้านให้ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าว่า เบี้ยมันขึ้นอยู่แต่มันบ่ใหญ่พี่น้องจ๋า เพิ่นว่ามันขึ้นอยู่ได้นาง แต่ว่ามันหังบ่ใหญ่ว่าซั่น เอื้อย อันนี้เอื้อยลาวว่าเนาะ ลาวไปหว่านอยู่หัวสวน แล้วมันก็ ระดับมันขึ้นมาแล้วมันก็ดับไปแล้วว่ะ มันบ่ขึ้น บ่พอสิได้กินน่ะแหม นั่นล่ะ ก็เลยว่ามันขึ้นบ่ ก็เลยบ่อยากเอาไปซั่นเด้พี่น้อง แต่เข้าใจอยู่ว่าพ่อแม่พี่น้องก็อยากได้พันธุ์มันเนาะ แต่ว่ามัน เฮาต้อง หรือว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเพิ่นเป็นเกษตรกร เพิ่นอาจสิมีวิธีแบบว่าเพาะปลูก ดูแลให้เพิ่นใหญ่โตบ่ หรือจั่งใดเนาะ อันนี้เราก็ไม่รู้นะ เราไม่ใช่เกษตรกรนะจ๊ะ งามหลายพี่น้อง นี่ เออเหอะ นะ เอากะต่ามายัดใส่ อันนี้คือข่อยเต็มแล้วเด้อพี่น้อง นี่ข่อยเก็บพันธุ์ได้เบิด ข่อยเหลือฝั่งนั่น นี่ฝั่งนั่น แล้วกะฝั่งใดอีกฮู้บ่ ทางริมใต้อะนะ ริมใต้ๆ นั่นบ่ทันได้เก็บ บ่ทันได้ส่วนเอา แล้วก็นู่นน่ะ อีกซุ่มหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง นี่ เอาละ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไป ขออนุญาตเก็บผักใส่กะต่าก่อน ก็สิเก็บกองไว้ กองไว้ เดี๋ยวให้แฟนขับรถมาเอาเนาะ บ่แน่ก็สิยัดๆ กันไปนี่ล่ะ นี่ ยัดได้อีกอยู่เนาะ โอเค นี่ ก็บ่พาเจ้าเมือง่ายเด้ ยัดไปโลด เดี๋ยวจั่งใดก็ได้เอาไปคั่นคือเก่านั่นล่ะ นี่ สิคั่นเทิงยอด หรือว่าสิคั่นแบบบีบเอาน้ำออกก็ได้เด้อพี่น้อง ได้ทั้งสองแบบ แซ่บคือกัน ขอแนะนำว่าอย่าไปผึ่งเด้อ ถ้าผึ่งให้เหี่ยวแล้วมันบ่กรอบพี่น้อง บ่แซ่บ คั่นสดๆ จั่งซี้แซ่บกว่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ จากประสบการณ์นะคะพ่อแม่พี่น้อง เอาละจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวพาลุยต่อนะคะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ มันสิยาวโพด สั้นโพดก็อย่าว่ากัน ยาวโพดก็อย่าว่ากัน ประมาณนี้แหละกำลังดีเนาะ เจอกันคลิปหน้าจ้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ